นี่ค่อยดีขึ้นแต่ก่อนโหปวดมากๆเลย
ก็ลุกแล้วค่อยดีขึ้นแต่ก่อนโอ้ ผมอยู่โรงพยาบาลเกือบ
ธันวาเนี่ยเป็นเป็นเดือนทั้งเดือนเลย
ธันวา ทั้งเดือนเลยเนี่ยโอ้
เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเลย
ธันวาเข้าออกเข้าออกเลยเนี่ยเขา
ครับ หมอเขาบอกหมอคนนี้ดีเอาไป
ปวด
ค่ะ
เขาบอกหมอคนนี้ไม่ไม่มาโรงพยาบาลแล้ว
อืม
แต่ว่าเก่งเปิดคลินิกไป
อืม อืม
เหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิม
ได้ยาแก้ปวดได้ยา
ใช่
ก็แค่นั้นแหละ
นอนหลับมา
ค่ะ
พอเออกินกินแต่ยานี่
โอ้
เฮ้ยมีแต่ยากินยาระดับนั้นไตมันจะเคยเหลือที่ไหนเนาะ
อ่าครับครับ
โอ้โหจนผมว่าโอ้
ทีนี้พอพ่อกำนันมาเป่าแล้วเป็นยังไงบ้างวันวันนั้น
ก็ดีดีขึ้นผมว่ามันเบานะเบามากเบาเหงื่อแตกเหงื่อแตก หัวเข่าหัวอะไรเหมือน เบาเลยยายาที่เคยกินไม่ได้กิน
อ๋อ
ตั้งแต่วันนั้นนะวันวันอะไรที่มานะวันอาทิตย์ใช่ไหม
วันอาทิตย์ที่เรามา
นี่ก็ไม่ได้กินวันพุธ
วันอาทิตย์วันนี้วันพุธ
ค่ะ
ครับไม่ได้กินก็เลยว่าเอ๊ะ
อ่า
ต้องแต่ก่อนต้อง
ดูแล้วมันดีขึ้น
ตัวยาต้องตัวยานั้นช่วย
เลย
อื
ครับถ้าถ้ารู้สึกว่าเดินตึงๆตื่นเช้ามามันจะมัน
ม
ไอ
มึนมึนมึนหัวแล้วเดินตึงๆเนี่ย ตอนเย็นก็ต้องกินอย่างเงี้ย นี่นี่นี่บาทไม่เวล
ครับ อืม
บาทนั่นแหละ
โอ้ อันนี้นานเป็นนานแค่ไหนแล้วครับกำนัน
ปวด โอ้ผมผมน่าจะเป็นเป็นหลายปี หลายปีเลยแหละ น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบ
อืม สิบปีแล้ว
แต่แต่มันยังไม่ขึ้น
ครับ
ใช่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 
อืม
คือว่าไม่
ใช่
ครับ
มองเขาว่าบรรเทาแค่นั้นแหละ ครับ
แล้วอ่าที่มือด้วยเหรอครับที่นิ้วด้วยเหรออุ้ย
ครับครับนี่แหละนี่แหละครับปกติผมมือมีอย่างนี้แหละมือผมกับปกติ
อืม
นั่นแหละแต่อันนี้มันดูอะ ได้ได้ตอนช่วงนี้ได้แต่เวลาปวดพอเออ อยากจะบอกแล้ว <laughs> ปวดจนไม่มีที่บอก
สามกระบอกก่อน
อืมประมาณสามลิตรเนาะ
อ่าให้มันเยี่ยวออก
ครับ ครับครับครับ
นะนะกรดยูริกมันจะมันจะ มันจะไม่ข้นมันจะเจือจางมันจะไม่ปวด
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เป็นแต่ว่าผมกินน้ำ
ครับครับก็มือผมแต่ก่อนก็อย่างนี้แหละ
ผม
ก่อนอย่างนี้แหละ
ผมนี่เป็นสิบกว่าปีแล้วนะแต่ว่ามันมันมันยังยังไม่เสียอะไรเลย
ครับ ครับครับ
เพราะผมกินน้ำ
คือคือเน้นน้ำ มากๆเลย ว่ามันเบานะเบามากเบาเหงื่อแตกเหงื่อแตก หัวเข่าหัวอะไรเหมือน เบาเลยยายาที่เคยกินไม่ได้กิน
อ๋อ
ตั้งแต่วันนั้นนะวันวันอะไรที่มานะวันอาทิตย์ใช่ไหม
วันอาทิตย์ที่เรามา
นี่ก็ไม่ได้กินวันพุธ
วันอาทิตย์วันนี้วันพุธ
ค่ะ
ครับไม่ได้กินก็เลยว่าเอ๊ะ
อ่า
ต้องแต่ก่อนต้อง
ดูแล้วมันดีขึ้น
ตัวยาต้องตัวยานั้นช่วย
เลย
อื
ครับถ้าถ้ารู้สึกว่าเดินตึงๆตื่นเช้ามามันจะมัน
ม
ไอ
มึนมึนมึนหัวแล้วเดินตึงๆเนี่ย ตอนเย็นก็ต้องกินอย่างเงี้ย
โอ้แสดงว่าพ่อเจ็บ
กินแล้วก็ตื่น